วิดีโอนี้บอกวิธีติดตั้ง Windows แบบเร่งด่วนนะครับ ใช้สำหรับเครื่องที่มีทรัพยากรน้อย ติดตั้ง Windows แบบเบาที่สุด ตัดโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้ใน Windows ออกให้หมด ทำให้ Windows เบาแล้วก็เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถที่จะติดตั้งได้เสร็จเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ ไปดูวิธีการทำกันครับ อันดับแรกเราต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรม PowerShell โดยการคลิกที่ช่อง Search แล้วพิมพ์คำว่า Power จากนั้นเลือก Run PowerShell เป็น Administrator นะครับ บนหน้าจอสีดำให้พิมพ์คำสั่งตามนี้ลงไปนะครับ ถ้ากังวลว่าจะพิมพ์ไม่ถูก ผมเตรียมไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอนี้ ไป Copy ได้ครับ ตรงนี้คุณจะเห็นชื่อเว็บไซต์เจ้าของวิธีการนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ เมื่อพิมพ์คำสั่งถูกต้องแล้วก็ให้กด Enter ได้เลย มาถึงหน้าจอในโปรแกรมนี้เราจะเห็นตัวเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมต่างๆ ที่คุณต้องการใช้คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้ครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะไม่เลือกหัวข้ออะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าจุดประสงค์ของเราในคลิปนี้ เราต้องการที่จะสร้างตัวติดตั้ง Windows 11 ให้ติดตั้งได้เร็วที่สุด และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว Windows 11 ที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยจะต้องบูตได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะยังไม่เลือกนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะติดตั้งตัวโปรแกรมอย่างอื่น คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้ครับ ผมจะพาคุณไปคลิกในหัวข้อ Microwin ก่อนนะครับ ตัวโปรแกรม Microwin เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาจะเขียนอธิบายอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือเขาจะ remove เจ้าตัว Telemetry and Tracking นะครับ คือตัวนี้ผมจะอธิบายแค่คร่าวๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวที่ Windows 11 เนี่ยคอยติดตามปัญหาที่เราเจอแล้วก็รายงานกลับไปที่ Microsoft ซึ่งเวลาที่เขาทำงานเนี่ยมันก็จะกินทรัพยากรของเครื่องเราอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ remove ออกได้เพื่อความรวดเร็วที่เราต้องการนะครับ ในเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Fast Install นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกที่เราเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยความรวดเร็ว นอกจากนี้เรายังสามารถเลือก User ที่เป็น Local Account ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Microsoft Account ซึ่งตรงนี้จัดเป็นข้อดีที่ผมชอบนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยทำงานได้เร็วกว่า ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำตัวติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปติดตั้งโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้ ตรงนี้ก็จะทำให้การติดตั้งเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เร็วขึ้นได้ ส่วนประโยชน์ข้อที่สี่นะครับก็คือแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาออกไปได้ด้วย อันดับแรกเราจะไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ ไอ เอส โอ ซึ่งเป็นไฟล์ของ Windows 11 ต้นฉบับเข้ามาไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับ คลิกลงไปตรงคำว่า Microsoft ที่ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้ ตัวโปรแกรมจะพาไปเปิดหน้าเว็บไซต์ที่ใช้ดาวน์โหลด Windows 11 ในเวอร์ชันที่กำลังอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าคุณใช้เวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีข้อความกำกับว่าเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดในขณะปัจจุบันนี้เลย ตัวติดตั้งนี้จะมีอยู่หลายแบบนะครับ วันนี้ให้เราเลือกตัวติดตั้งแบบ Disk Image ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งเลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเจอกับหัวข้อนี้นะครับ จากนั้นให้ไปเลือกตัวเลือกเป็น Windows 11 Multi Edition แล้วก็ไปเลือกภาษานะครับ ภาษาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ United States นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเลือกเป็นภาษาไทยก็สามารถเลือกได้นะครับ จากนั้นคลิกตรง หกสิบสี่ บิตดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้คลิกเข้าไปดูว่าตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี้ยบันทึกไว้อยู่ในโฟลเดอร์ชื่ออะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้โฟลเดอร์นี้ คลิกลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีจุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไฟล์มา โดยปกติแล้วมันจะบันทึกอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นกดลงไปที่คำว่า get Windows ไอ เอส โอ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ตอนนี้โปรแกรม Microwin จะเปิดไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำการแก้ไข ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ให้อดทนรอจนกว่าจะทำเสร็จ กลับไปที่หน้าจอ Microwin นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกเวอร์ชันของ Windows ต่างๆ ได้ ซึ่งตอนนี้ผมจะเลือก Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน Pro นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมี license ที่สามารถที่จะใช้ได้กับ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน Pro อยู่นะครับ และถ้าหากใครไม่มีแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะครับที่ผมเคยทำไว้ ลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้น pop-up อยู่ตอนนี้ด้วย สามารถที่จะไปคลิกดูได้นะครับ ก็จะบอกเคล็ดลับของการ Activate Windows สิบเอ็ด ไว้ให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำให้ดูนะครับ ถ้าคุณคลิกลงไปในหัวข้ออัปเดตเนี่ย ตรงนี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่ สาม หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นค่า default นะครับ ก็จะไม่มีการปรับเปลี่ยนค่าใดๆเลย ส่วนหัวข้อที่ สอง จะเป็นหัวข้อที่โปรแกรมแนะนำว่าควรจะเลือกตัวนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อ security ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัย ส่วนหัวข้อสุดท้ายนั้นจะเป็นการปิดระบบอัปเดตทั้งหมด ซึ่งถ้าใครไม่ชอบการอัปเดตของ Windows ซึ่งใช้เวลานาน แล้วทำให้เครื่องช้าลงนะครับ ก็อาจจะต้องเลือกหัวข้อนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังยังไม่เลือกหัวข้ออะไรนะครับ ก็จะปล่อยไปตาม default ของระบบไปก่อน ในหัวข้อ config เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือก config ระบบให้ทำงานแบบต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกอยู่หลายตัว ถ้าสนใจเนี่ยลองศึกษาตรงนี้ดูว่าตัวไหนที่เราต้องการใช้งาน เราก็ติ๊กหัวข้อนั้นครับ แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่ติ๊กอะไรเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าต้องการที่จะสร้าง Windows ที่บูตเร็วแล้วก็ติดตั้งเร็วนะครับ หัวข้อ Tweak ก็เช่นกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพื้นหน้าจอเป็นสีดำถนอมสายตาเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกหัวข้อนี้ครับ Dark Theme for Windows เราจะเปิดหัวข้อนี้เอาไว้ก็แล้วกัน ส่วนตัวเลือกอื่นๆ ก็จะมีตัวเลือกที่แนะนำให้ก็จะแบ่งเป็นโหมด Standard Manual แล้วก็ Clear กับ Get Install นะครับ ตรงนี้คุณสามารถเลือกได้ตามใจคุณเลยนะครับ และตอนนี้ผมจะเลือกเป็นหัวข้อ Clear กลับมาที่หัวข้อ Microwin ตอนนี้ผมจะสร้าง username ซึ่งคุณสามารถพิมพ์คำว่าอะไรลงไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น user ที่ใช้ในการ login Windows เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมจะสร้างไฟล์ ไอ เอส โอ ขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราตั้งชื่อไฟล์ใหม่นะครับ ตอนนี้ให้เราพิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราต้องการที่จะสร้าง แล้วก็กด Save ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ต้องอดทนรอจนกว่าเขาจะทำเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วลองไปดูเปรียบเทียบกัน ระหว่างไฟล์แรกที่มีขนาด ห้าจุดหก จิกนะครับ กับไฟล์ที่ สอง ซึ่งมีการลดขนาดเอาเฉพาะโปรแกรมที่เราต้องการใช้จะเห็นว่าตัวเนื้อที่ของไฟล์ ไอ เอส โอ เนี่ยมีขนาดลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะเอาไฟล์ ไอ เอส โอ ไปใช้ได้ไง แนะนำให้ใช้โปรแกรมชื่อ Rufus นะครับ ไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ Rufus หกจุดสี่ และถ้ามีเวอร์ชันใหม่กว่านี้คุณสามารถเลือกได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็นโปรแกรมที่มีลักษณะเป็น Portable หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ที่มีขนาดไม่น้อยกว่า แปด จิกลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ไอ เอส โอ ซึ่งเราเพิ่งทำมาเป็นไฟล์ Fast Install นะครับ จากนั้นตั้งชื่อแฟลชไดรฟ์ที่ช่อง Volume Label เสร็จแล้วกด Start ได้เลยเมื่อโปรแกรม Rufus ทำหน้าที่สร้างตัวแฟลชไดรฟ์ที่ใช้สำหรับบูตติดตั้งเสร็จ เราก็สามารถที่จะเอาไปติดตั้ง Windows 11 โดยใช้แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ตรงนี้ผมลองแล้วปรากฏว่าการติดตั้งเนี่ยเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ Windows 11 เนี่ยสามารถที่จะบูตขึ้นมาได้ด้วยความรวดเร็ว เร็วกว่าการติดตั้งของ Microsoft ซะอีก และคลิปนี้ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์ให้ผมสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ